กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องบอกว่ามาทำคลิปตามอะไรอะตามคำถามของ เอฟ ซี ละกันเพราะต้องบอกว่าช่วงนี้ มีคุณผู้ชมหลายท่านมากที่ดูคลิปของเซลต้นอีซูซุแล้วก็โทรมาสอบถามในเรื่องของการใช้งาน Mu-X ก็ยินดีนะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับเพราะผมเข้าใจว่าบางทีเนี่ยไปออกรถแต่ละที่เนาะก็แบบว่าบางทีด้วยความที่แบบว่าณตอนนั้นอาจจะมีเวลาน้อยหรืออ่าเลิกไปถึงแล้วมีได้เลิกเลยก็อาจจะไม่ได้ อ่าเข้าใจอย่างละเอียดในเรื่องของการใช้งานนะครับก็สำหรับวันนี้คลิปที่ผมจะมาทำนะฮะคลิปจริงๆไม่มีรอเรือ <laughs> ผมกระดกลิ้นทำไมเนี่ย <laughs> นะก็ต้องบอกว่าจะมาทำคลิปเอาเป็นว่าสามหัวข้อหลักๆละกันที่ ท่านใดที่กำลังจะสนใจ Mu-X หรือ ซื้อ Mu-X ไปแล้วนะครับที่ต้องเข้าใจในการใช้งานสามอันดับแรกจะได้ไม่ตกใจการใช้งานนะครับเพราะว่า หลายๆท่านโทรมาเนี่ยจะมีเกี่ยวกับเรื่องการตกใจในการใช้งานนะครับเพราะว่า รถแต่ละรุ่นเนี่ยแต่ละสเปคนะมันก็จะมีการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นณปัจจุบันนะครับผมก็จะมาอธิบายสามหัวข้อหลักๆนะครับณวันนี้ที่เราเข้าใจต้องเข้าใจก่อนจะได้ไม่ตกใจนะครับก็วันนี้เตรียมรถไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเซลต้นจะพาไปดูสามอย่างเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในสามอย่างหัวข้อนี้ที่เราต้องเข้าใจมีอะไรบ้างไปครับ ก็วันนี้มาทำคลิปแต่เช้าเลยนะฮะเพราะว่าเซเลบยังไม่มีใครมาเลย <laughs> มาแต่เช้านี่ บ้านผมอ่ะจะอยู่ใกล้โชว์รูมมากเลยนะห่างกันประมาณกิโลกว่าๆผมขับมอเตอร์ไซค์มาเย็นมากครับทุกๆคนเย็นมากบอกเลยนะ อ่ะ เข้าไปบนรถแป๊บหนึ่ง อ่ะ สำหรับอันแรกนะครับที่ผมจะอธิบายนะครับทุกๆท่านนะ ก็มี เอฟ ซี ถามบ่อยในเรื่องของระบบแอร์ นะครับในเรื่องของระบบแอร์นะเพราะว่าถ้า Mu-X ตัวใหม่เนี่ยนะครับในรุ่นนะครับพวก Elegant พวก Ultimate เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้ เอ้ยจะไม่ใช่จะเป็นแอร์ออโต้นะครับสำหรับการใช้งานระบบแอร์นะ ผมบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เลยนะครับว่า แอร์เนี่ย นะ มันจะเป็นระบบแบบนี้ใช่ไหมบอกอุณหภูมิแบบนี้นะครับเวลาที่ทุกท่านเปิดแอร์นะครับให้กดคำว่าออโต้หนึ่งที จริงๆอ่ะปุ่มอ่ะมันไม่ได้กำหนดนะว่าจะกดดันขึ้นหรือดันลงแล้วแต่เรานะเราจะกดอันไหนก็ได้นะครับ เรามาทำความรู้จักก่อนนะครับ ปุ่ม A ทับ C นะครับเอาพูดง่ายๆภาษาบ้านๆเลย A ทับ C เนี่ยคือปุ่มปล่อยความเย็น นะครับถ้าเราไม่กด A ทับ C ปุ๊บ แอร์รถนะครับมันก็จะไม่มีความเย็นมันจะมีแต่ลมออกฉะนั้น จำเป็นที่จะต้องเอาปุ่มนี้ให้มันขึ้นไว้แบบนี้ นะครับแอร์รถถึงจะเย็น ปุ่มที่สาม ตัวเลือกช่องทางการปิดลม ถ้ามีลูกศรออกมาจากด้านนอกรถแบบนี้ แสดงว่าช่องลมรถเราเปิด ไม่แนะนำนะครับ แล้วแอร์ก็จะไม่เย็นด้วย ให้เลือกเป็นอากาศภายในรถ เพราะว่าถ้าเป็นข้างอันแบบนั้นอ่ะ คือเหมือนประมาณว่าเราจะเปิดช่องลมเข้ามาแล้วบางทีกลิ่นอะไรพวกนี้มันจะเข้ามาได้ นะครับ ในส่วนของระบบที่สามตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะมีเนี่ยปรับทิศทางช่องแอร์ที่ที่ที่แอร์จะออกนะ มันก็จะมาพร้อมกระจกไล่ฝ้าด้านหน้าด้วย เห็นไหม เนี่ยถ้ามันขึ้นเป็นเส้นๆที่กระจกบานหน้าแบบนี้นะครับ มันจะทำการไล่ฝ้าแอร์ก็จะไม่ค่อยเย็นเช่นเดียวกัน ฉะนั้นให้ไอตัวไล่ฝ้ามันหายไป เพราะเนื้อเพราะว่า คือบางทีเข้าใจครับช่วงนี้บางทีฝ้ามันขึ้น แต่ว่าหลังที่จากที่ฝ้าหายแล้วเรากดไล่ฝ้าไปแล้วเนี่ยให้กดมาเป็นลูกศรแทน นะครับ ว่าจะเลือกช่องทางไหนให้แอร์ออกนะครับ ออกหน้าหรือออกเท้าก็ปรับไป นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวปิดแอร์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเพิ่มความแรงพัดลม อ่าผมให้สังเกตอย่างหนึ่งนะ สมมุติตอนนี้แอร์ขึ้นคำว่า auto อยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเพิ่มพัดลมเอง ปุ๊บคำว่า auto จะหายไป แต่ถ้าเราเพิ่มอุณหภูมิหรือลดอุณหภูมิคำว่า auto จะไม่หายไป ฉะนั้นถ้าเราเพิ่มความแรงพัดลมเองเนี่ยเขาจะรู้แล้วว่าเราจะกำหนดเองนะครับ auto จะหายไปจะเป็นระบบ manual เขาก็จะไม่เพิ่มความแรงพัดลมให้เรา อ่า นี่ครับ นี่ เห็นไหมมันก็จะมีนี่ ไล่ฝ้าด้านหลังอะไรพวกนี้ก็มีตัวนี้ให้ นะครับ อ่า แบบนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น Duo นะครับคำว่า Duo เนี่ยคืออะไรนะฮะ ถ้ามีคำว่า Duo ขึ้นปุ๊บ เราสามารถแบ่งแยกอุณหภูมิสองฝั่งซ้ายขวาที่ไม่ให้เท่ากันได้ เห็นไหม นะ นี่แบบนี้ นะครับ แต่ถ้า Duo หายไปปุ๊บ ดูนะ เวลาเรากดขึ้นมันก็จะขึ้นตามกันแบบนี้ อ่า เห็นไหม แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ ส่วน ถ้าเป็น Mu-X นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ท่านต้องควรรู้ก็คือว่า นะครับ ตัวเปิดแอร์จากด้านหลังเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราขึ้นมาแล้วเปิดแค่ด้านหน้า ด้านหลังไม่เปิดปุ๊บ คนที่อยู่แถวหลังจะไม่เย็นเลย นะครับ ฉะนั้นต้องกดตัวนี้ให้มันเป็นไฟสีเขียวด้วย พอกดเป็นไฟสีเขียวปุ๊บบนเพดานด้านบนนะครับ อ่า ที่ว่ามันจะเป็นปุ่มหมุนอยู่นะครับ ตัวนี้นะ มันจะเป็นตัวเพิ่มความแรงพัดลมนะครับ เพิ่มความแรงพัดลมนะ แต่ ความเย็นจะขึ้นอยู่กับด้านหน้าส่งมาให้ ว่าเราเอาด้านหน้าเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่ นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะ คือยังไงก็ทุกท่านต้องเปิดตรงนี้นะครับ ถ้าไม่เปิดปุ๊บมันจะไม่เย็นเลย นะครับ แบบนี้นะครับสำหรับการใช้งานแอร์นะครับ ที่ทุกท่านต้องควรรู้ นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกระบบหนึ่งครับ ระบบที่สองที่เราต้องรู้ ระบบที่สองนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่เจอคำถามบ่อยมากว่า รถผมเนี่ยเวลาไปจอดติดไฟแดงปรากฏว่าเครื่องยนต์มันดับ นะครับสำหรับเกียร์ออโต้นะเครื่องยนต์มันดับมันดับเพราะอะไรครับ ต้องบอกว่ารถเนี่ยที่เป็นเกียร์ออโต้นะเขาจะมีระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเพื่อประหยัดเชื้อเพลิงประหยัดน้ำมันนั่นแหละนะแล้วก็ลดมลพิษในอากาศตามที่กฎหมายกำหนดนะครับว่ารถยนต์ปัจจุบันนี้ควรจะมีระบบนี้เข้ามาใช่ไหม นะครับ วิธีการนะครับทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถมาอ่าผมสตาร์ทให้ดูใหม่ อ่าผมสตาร์ทแล้วนะ เวลาที่ทุกท่านสตาร์ทรถขึ้นมานะแล้วรถพร้อมใช้งานเนี่ย มันจะไม่มีไฟอะไรขึ้นเลยไออย่างไฟตัวนี้มันเป็นไฟเบรกมือเพราะว่าผมอะยังไม่ได้ขับไฟเบรกมือมันก็เลยโชว์ว่าตอนนี้เบรกมือทำงานอยู่นะครับทีนี้นะครับทุกท่านครับ มาชำเลืองมองที่ข้างคันเกียร์ครับปึ๊บ นี่ เห็นไหม ท่านจะเห็นปุ่มตัว A แล้วมันเป็นรูปวงกลมแบบนี้แล้วมีข้างล่างคำว่า off นะครับ ตัวนี้ครับคือปุ่มที่เป็นตัวเปิดปิดการทำงานนะครับของเจ้าตัว ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับฉะนั้นทุกครั้งที่ท่านสตาร์ทรถขึ้นมานะครับแล้วไม่อยากใช้งานระบบตัวนี้นะ ดูนะเดี๋ยวผมให้ดูที่หน้าปัดเรือนไมล์ ท่านกดหนึ่งที นะครับกดหนึ่งทีปุ๊บสัญลักษณ์ไฟสีส้มนะครับที่เป็นรูปตัว A เนี่ยมันจะดับลงเอ้ยมันจะติดขึ้น <laughs> โทษที มันจะติดขึ้นนะถ้ามันติดขึ้นแบบนี้เหยียบเบรกไปเลยครับเวลาจอดติดไฟแดง ยังไงก็ไม่ดับ นะครับยังไงมันก็ไม่ดับนะสำหรับเครื่องยนต์นะมันก็จะติดตลอดเลยแต่ถ้าเราขับขึ้นมาปุ๊บ ไฟตัวนี้ไม่ติด นะครับเวลาเราจอดติดไฟแดงเนี่ยระบบตัวนี้มันจะทำงานมันจะทำให้เครื่องยนต์เราดับนะครับแล้วแต่ว่าทุกท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะสตาร์ทไม่ติดเพียงแค่ เราเนี่ยถอนเท้าออกจากคันเบรกใช่ไหมไปแตะคันเร่งนะครับ รถมันก็สตาร์ทให้แล้วแต่ถ้าเราไม่ชอบต้องการไม่ใช้งานเลยก็ทุกครั้งที่ขึ้นรถนะครับ กดปุ่มตัวนี้หนึ่งทีนะให้มันมีสัญลักษณ์ตัว A นะครับสีส้มขึ้นแบบนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องกดทุกครั้งอ่ะอย่างตอนนี้นะ ไฟมันติดอยู่แบบนี้ใช่ไหมผมดับเครื่องยนต์ปุ๊บ อ่ะ ผมสตาร์ทให้ดูใหม่ อ่ะเห็นไหม ไฟมันก็จะหายไปนะครับคือระบบตัวนี้มันจะไม่เหมือนเบรกมือนะครับถ้าเบรกมือเนี่ยเรากดเบรกมือ ไว้ก่อนดับเครื่องสตาร์ทมาเบรกมือมันก็จะดึงให้มันก็จะอยู่นะครับแต่ไอ้ระบบตัวนี้ทุกครั้งนะครับที่เราดับเครื่องระบบมันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันเหมือนมันจะแบบเปิดปิดการทำงานของระบบใหม่ทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่สตาร์ทเครื่องมา มันจะ standby รอการทำงาน ฉะนั้นถ้าเราไม่ใช้งานนะครับ ก็ทุกครั้งที่สตาร์ทให้กดตัวนี้หนึ่งทีนะครับ เท่านั้นเองไฟมันก็จะติดแล้วนะครับ นี่เห็นไหมอ่า แบบนี้นะครับ และอีกระบบหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากแนะนำทุกๆท่านในการใช้งานเลยนะครับ นะ ก็คือระบบตัวเปิดปิดป้องกันการลื่นไถลนี่ ที่มันเป็นรูปแบบนี้นะครับ ที่มันเป็นรูปแบบนี้ ถามว่าไอ้เจ้าตัวระบบเปิดปิดการทำงานของระบบป้องกันการลื่นไถลเนี่ย ทุกครั้งที่สตาร์ทรถมาครับ ทุกๆท่าน ระบบมันจะ standby รอการทำงานอยู่แล้ว standby รอการทำงานงานก็คือสมมติว่าเวลาที่เราขับรถไปใช่ไหม สมมติว่าเจอฝนตก หรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับจะทำให้รถมันลื่นไถลอะไรพวกนี้ ระบบตัวนี้มันจะทำงานให้เราเองอัตโนมัติทุกๆครั้งนะครับ มันจะทำงานให้เราเองระบบ มันจะ <laughs> มันจะทำงานเองทุกๆครั้งนะครับ มันจะ save แบบมันจะดึงรถกลับมาให้อะเวลาที่รถมันจะลื่นไถลใช่ไหม ทีนี้ถามว่าผมทำไมต้องอธิบายระบบนี้ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เราเนี่ยขับรถสมมติไปเที่ยวนะ แล้วไปเจอทางดินที่มันลื่นๆนะครับ ไปเจอทางดินลื่นๆเนี่ย อย่างที่ผมบอกไว้ว่าระบบตัวนี้มันมีระบบป้องกันการลื่นไถลและป้องกันการออกตัวล้อฟรี แต่ทุกท่านลองนึกภาพนะ เวลาที่รถมันลื่นๆ หรือว่ามันจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรใช้ล้อในการปั่นเพื่อให้รถมันขึ้นไปจากแบบดินโคลนหรือว่าอะไรพวกนี้ล้อมันก็จะฟรีถูกต้องไหมอ่าลองนึกตามผมนะ เวลาที่รถออฟโรดไปลุยใช่ไหมเวลาเจอดินลื่นๆล้อมันก็ต้องฟรี ฉะนั้นไอ้ระบบตัวนี้ถ้าเขาจับได้ว่าล้อมันฟรีปุ๊บ เครื่องยนต์มันจะไม่ทำงาน มันจะตัดการทำงานลง คือเครื่องยนต์ติดอยู่ แต่ว่าล้อมันจะไม่หมุนนะครับ เพราะว่าเขาจับได้ว่าล้อฟรี เขาไม่รู้หรอกว่ารถเรามันไปติดโคลนหรือว่าอะไร แต่เมื่อไรก็ตามที่ล้อฟรีปุ๊บอะระบบมันจะตัดการทำงานลงนะครับ ทำให้เครื่องยนต์อะเหมือนไม่มีแรง เหมือนรถเหยียบไม่ออกอะครับนะ ฉะนั้นท่านไม่ต้องตกใจว่ารถท่านเป็นอะไรนะครับ ไม่ต้องตกใจเลยว่า เอ้ยทำไมรถเร่งไม่เคลื่อนล้อไม่หมุนนะครับ ให้ท่านเนี่ยมากดระบบตรงนี้ที่เป็นปุ่มเนี่ย เห็นไหมเนี่ยที่เป็นรถลื่นตรงนี้นะ อ่ากดแช่ไว้ครับ อ่าผมไม่ต้องนับวิก็ได้ อ่ากดแช่ไว้เอาตามความเข้าใจเลยนะ อ่าแช่เอาไว้จนกว่ามันจะขึ้นนี่ เป็นรูปรถถนนลื่นใช่ไหม แล้วก็ ที ซี เอส off เนี่ย เท่านั้นแหละครับ รถท่านจะไม่มีระบบป้องกันการลื่นไถล ไม่มีระบบป้องกันออกตัวล้อฟรี ท่านสามารถที่จะแบบเหมือนรถมันติดโคลนอยู่ใช่ไหม เราก็เหยียบคันเร่งล้อมันก็จะฟรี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 เพื่อที่จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ได้นะ แต่ถ้าไอ้ไฟตัวเนี้ยมันไม่โชว์มันจะมีระบบป้องกันไงอ่าเพื่อกันที่ล้อจะลื่นล้อจะหมุนฟรีเพราะว่าเวลาเราวิ่งถนนดำอ่ะเจอฝนตกใช่ไหมบางทีแบบเจอน้ำปุ๊บรถมันก็จะปัดบ้างอะไรบ้างถ้าผิวน้ำมันผิวถนนมันมีน้ำเยอะใช่ไหมอ่าไอ้ระบบตรงนั้นเขาจะไป save มันก็ดีนะครับมันดีเลยแหละแต่ถ้าสมมุติว่าเราติดลมปุ๊บเนี่ยเราต้องมาปิดตัวนี้ ถ้าเราไม่ปิดปุ๊บรถมันก็จะไม่แบบเครื่องยนต์มันก็แบบ ตัดการทำงานลงแต่พอเปิดตรงนี้ปุ๊บมันก็ปั่นตามคันเร่งเราฮะเหยียบเยอะมันก็ปั่นเยอะปั่นเยอะเพื่อให้มันขึ้นได้ นะครับเนี่ยครับหลักๆนะครับที่ไม่ต้องตกใจในการใช้งาน นะครับไม่ต้องตกใจการใช้งานและ อีกสองระบบนะครับที่คลิปนี้นะครับผมจะใส่ไว้ด้านท้ายคลิปให้ก็คือระบบนะครับที่มันจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัตินะครับกับระบบการใช้งานของเจ้าตัวเบรกมือไฟฟ้าตัวนี้นะผมจะบอกวิธีการใช้งานไว้ท้ายคลิปก็เดี๋ยวดูคลิปนี้จบถ้าท่านใด อยากดูต่อนะครับก็กดที่คลิปตัวนั้นได้เลยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ท้ายคลิปให้เนาะเพราะว่ามีหลายๆท่านเหมือนกันคือตัวนี้มันเป็นเฉพาะตัว Ultimate ใช่ไหมที่จะมีแถบไฟแดงๆโชว์เวลาที่เตือนว่ามีรถข้างหน้าแล้วเราไม่ได้เบรกเตือนการชนอะไรพวกนี้นะอ่าเดี๋ยวดูท้ายคลิปว่าลักษณะการทำงานเป็นไงเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ท้ายคลิปละกันก็กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับผมเนาะก็หลักๆที่นะครับไม่ต้องตกใจก็จะมีระบบประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคครับผมก็สำหรับท่านใดนะที่ยังสงสัยการใช้งานก็โทรมาสอบถามเซลล์ต้นเพิ่มเติมก็ได้หรือคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นแบบว่าแต่ละเรื่องไปเลยมันจะได้ละเอียดไปเลยนะครับจะได้ทำตามได้ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะให้ช่องของเซลล์ต้นอีซูซุด้วยนะครับผมสวัสดีครับ